ล่าสุด เตรียมเฮชงหนึ่งกลุ่มใหม่ล่าสุด จะได้รับเงินจากรัฐ เดือนละ 1,800 บาท 3 เดือน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ 5 มิถุนายน ปี 63 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ว่าในช่วงเช้าวันเดียวกันนี้ตนจะได้หารือกับนายวิษณุเครืองามรองนายก เกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาพระสงฆ์ในวัดทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ทั้งนี้ได้เสนอว่าจะเยียวยาให้พระสงฆ์รูปละ 60 บาท โดยจะจ่ายเงินให้ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน ถึงมิถุนายนเป็นระยะเวลา 3 เดือน โดยเงินดังกล่าวจะไม่ได้จ่ายให้กับพระสงฆ์โดยตรง แต่จะมอบให้กับวัดบริหารจัดการ เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับค่าสาธารณูปโภค อาหาร น้ำ ไฟ นอกจากนี้ในส่วนเงินจำนวน 50,000 บาท ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จ่ายให้แยกนั้นเป็นเงินที่จัดสรรเงินจากเงินงบประมาณพัฒนาบุคคลที่มีจำนวน 22 ล้านบาท เช่นงบอบรมดูงานต่างๆ ซึ่งไม่ได้ใช้แล้ว ดังนั้นจึงนำเงินส่วนนี้มาช่วยวัดทั่วประเทศ 9,000 วัด ซึ่งช่วยได้เพียงเดือนเดียว นอกจากนี้ยังมีเงินกองทุนวัดช่วยวัดที่พระสนับสนุนกันเองด้วย ล่าสุด กลุ่มคนมีบัตรคนจนมีสิทธิ์รับเงินรายละ 3,000 ถึง 15,000 บาท ในโซเชียลได้มีการแชร์โพสต์จากเพจ Facebook สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการโพสต์แจ้งข่าวว่า คนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่ตกหล่นจากมาตรการช่วยเหลือต่างๆ เตรียมรับเงินเยียวยาคนละ 3,000 ถึง 15,000 บาท โดยข่าวล่าสุดจากที่ประชุมคณะกรรมการกำกับดูแลด้านผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ซึ่งที่ประชุมได้มีมติในการช่วยเหลือเยียวยาสำหรับกลุ่มตกหล่นรวมกันประมาณ 9 ล้านคนทั่วประเทศ คำว่ากลุ่มตกหล่นหมายถึง ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดและยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการของภาครัฐ ทั้งในส่วนของเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท และเงินเยียวยาเกษตรกรซึ่งบางท่านอาจจะไปลงทะเบียนมาแล้วแต่ว่าไม่ผ่านเกณฑ์ โดยทางภาครัฐก็จะมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาในกลุ่มนี้เป็นการเฉพาะ ซึ่งก็รวมถึงผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามข้อมูลมีอยู่ประมาณ 14.5 ล้านคน แต่ว่าเมื่อหักจากมาตรการต่างๆแล้ว ก็จะเหลือผู้ตกหล่นอยู่อีกประมาณ 1.2 ล้านคน ซึ่งในส่วนนี้ทางภาครัฐก็จะให้เงินเยียวยาเบื้องต้นอยู่ระหว่าง 3,000 ถึง 15,000 บาท บางกระแสข่าวก็บอกว่าจะให้คนละ 3,000 บาท ก็คือเดือนละ 1,000 บาท 3 เดือน บางกระแสข่าวก็บอกว่าจะให้คนละ 15,000 บาท ก็คือ 5,000 บาท คนละ 3 เดือน ซึ่งตอนนี้ก็มีการเตรียมเสนอในเรื่องของวงเงินที่จะช่วยเหลือเข้าสู่ที่ประชุมประมาณสัปดาห์หน้า และเมื่อที่ประชุมพิจารณามีมติเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ต่อไป เพื่อพิจารณาและอนุมัติ พร้อมกับเร่งโอนเงินให้กับผู้ตกหล่นทั้งหมดโดยเร็วที่สุด ซึ่งตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ ก็จะโอนงวดแรกให้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ แต่ว่าตัวเงินก็จะอยู่ระหว่าง 3,000 ถึง 15,000 บาท ตรงนี้ก็ต้องไปลุ้นกัน ล่าสุดเปิด 4 กลุ่มคลังเตรียมแจกเงินเราไม่ทิ้งกันรอบที่ 2 จากกรณีที่กระทรวงการคลังได้ออกมาตรการเยียวยาประชาชน โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เพื่อขอรับเงินจำนวน 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน อย่างไรก็ตามในกลุ่มนี้ยังมีคนที่ตกหล่นอีก 1.7 ล้านคน ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ทั้งนี้ทางคณะกรรมการช่วยเหลือจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้ง เพื่อหารือว่าผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์มีเท่าไหร่ และได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการอื่นๆ หรือไม่เช่น เป็นหัวหน้าเกษตรกรที่ได้รับเงินจากโครงการเกษตรกร มีชื่อในประกันสังคมไหม เป็นกลุ่มข้าราชการ หรือกลุ่มเปราะบางหรือไม่ หากคนกลุ่มนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากโครงการต่างๆ ที่ว่ามาข้างต้น ก็อาจจะได้รับเงินเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือน นอกจากนี้จะมีการเสนอแนวทางเพื่อเยียวยากลุ่มผู้ถือบัตรคนจนกว่า 2.4 ล้านคน ที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการช่วยเหลือต่างๆของรัฐ แต่ต้องย้ำว่าคนทั้งสองกลุ่มนี้จะต้องไม่ไปซ้ำกับกลุ่มช่วยเหลือเกษตรกร ข้าราชการและอยู่ในประกันสังคม ล่าสุดกระทรวงการคลังเห็นชอบเราไม่ทิ้งกันรอบ 2เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ปี 2563 จากการประชุมของคณะกรรมการเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด โดยกระทรวงการคลังได้เตรียมเสนอคณะกรรมการ ตามพระราชกำหนด หรือพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท เพื่อพิจารณาการจ่ายเงินเยียวยาในกลุ่มที่ตกหล่น เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในช่วงที่ผ่านมาอีกประมาณ 9 ล้านคนที่เป็นกลุ่มตกหล่นซึ่งคาดว่าจะจ่ายเงินเยียวยาได้ภายในเดือนนี้ ซึ่งรัฐเชื่อว่าการเยียวยาครั้งนี้คือล็อตสุดท้ายที่รัฐจะจ่ายเงินเยียวยา กลุ่มตกหล่น 4 กลุ่มมีใครได้สิทธิ์กันบ้าง แบ่งออกได้ 4 กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1.2 ล้านคน คัดจากเดิม 2.4 ล้านคน กลุ่มที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ โดยคัดกรองจากความซ้ำซ้อนที่รับมาตรการแล้วคาดเหลือ 302,160 คนจากจำนวนทั้งสิ้น 1.7 ล้านคน ซึ่งคาดว่ากลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน กลุ่มเปราะบางเช่นคนพิการ ผู้สูงอายุ และเด็ก จำนวน 6.9 ล้านคน จากกรอบเดิมที่ครม.อนุมัติไว้ 13 ล้านคน จะได้รับเงิน 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน กลุ่มที่ไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคม กรณีจ่ายประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือน จำนวน 6.6 หมื่นคน โดยจะได้รับเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนเช่นกัน อย่างไรก็ตามข้อมูลข้างต้นต้องรอให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินตามพระราชกำหนดตรวจสอบและยืนยันตัวเลขเงินเยียวยาในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มอื่นๆว่าจะมีการสรุปเหมือนที่คณะกรรมการเยียวยาได้เสนอหรือไม่แต่จำนวนเดือนที่จะช่วยเหลือยังกำหนดไว้ที่ 3 เดือนคงเดิม โดยคาดว่า 4 กลุ่มที่ตกหล่นดังกล่าวจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้จำนวน 2 เดือนพร้อมกันและเดือนกรกฎาคมอีก 1 เดือนแต่หากคณะรัฐมนตรีไม่อนุมัติได้ทันภายในเดือนนี้จะต้องเลื่อนการจ่ายเงินเยียวยาไปเดือนกรกฎาคมซึ่งจะจ่ายเป็นก้อนเดียว 15,000 บาทจำนวน 3 เดือนในส่วนของกลุ่มผู้ที่ร้องทุกข์จากมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันที่ได้มีการเข้ามาร้องเรียน ที่กระทรวงการคลังและกรมประชาสัมพันธ์จำนวน 86,000 คนในจำนวนนี้คัดกรองข้อมูลเหลือ 100,000 รายที่จะได้รับการเยียวยาต่อไปและพบว่ามีส่วนหนึ่งเป็นผู้ที่ยังไม่ได้มาลงทะเบียนหรือตกหล่น 6,472 คนส่วนที่เหลือ ได้รับสิทธิเยียวยาอื่นๆไปแล้วจะไม่ได้รับสิทธิซ้ำซ้อนล่าสุดอย่าเพิ่งน้อยใจกันไปเปิด4กลุ่มตกหล่นคลังเตรียมจ่ายเงินรอบสุดท้าย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนได้มีการประชุมคณะกรรมการกำกับดูแลด้านผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 หรือคณะกรรมการปลัด10กระทรวงเพื่อพิจารณาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมโดยมีนายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการประชุมโดยประเด็นสำคัญของการประชุมคือการพิจารณาจ่ายเงินกลุ่มตกหล่นเพิ่มเติมในรอบสุดท้ายที่พบว่ามีจำนวนเกือบ 9 ล้านคนแบ่งเป็น 4 กลุ่มประกอบด้วยกลุ่มแรกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1.2 ล้านคนกลุ่มที่ 2 ผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน 300,000 คนกลุ่มที่ 3 ผู้ตกงานที่ยังจ่ายเงินประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือนจำนวน 66,000 คนกลุ่มที่ 4 กลุ่มเปราะบางทั้งผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดจำนวน 6.9 ถึง 7 ล้านคนซึ่งทั้ง 4 กลุ่มนี้จะต้องทำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองในสัปดาห์หน้าก่อนจะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ใหม่อีกครั้งในสัปดาห์ถัดไป นายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังเน้นย้ำว่ารัฐจะเก็บตกผู้คนที่เดือดร้อนให้ครบทุกกลุ่มซึ่งแนวทางที่ออกมาคือจ่ายเงินแต่ยังไม่สามารถระบุจำนวนเงินได้เพราะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการกลั่นกรองเป็นผู้พิจารณาเบื้องต้นมีรายงานว่าอาจจะเป็นตัวเลข 1,000 ถึง 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนเนื่องจากมาตรการล็อกดาวน์เริ่มผ่อนคลายแล้วทั้งนี้กรณีที่มีเงินงบประมาณเพียงพอก็จะสามารถจ่ายได้ทันทีในเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งจะจ่ายทันทีได้ 2 เดือนและจ่ายเดือนกรกฎาคมอีก 1 เดือนแต่หากเงินไม่พอก็จะต้องทำเรื่องกู้เงินมาจ่ายเพิ่มเติม